ด่วนล่าสุด นายกสมาคมวอลเลย์บอลไทย โดยนายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ชี้เฟ้นโค้ชวอลเลย์บอล ทีมหญิงคนใหม่ใกล้ได้ข้อสรุป ภายในสัปดาห์นี้ ความคืบหน้าของการคัดเลือกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทย โค้ชวอลเลย์บอล ทีมหญิงเข้ามาแทนที่โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค โดยอยู่ในช่วงหารือ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ความคืบหน้าของการหาตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมหญิง ในเบื้องต้นเท่าที่ได้พูดคุยกับโค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร ประธานฝ่ายเทคนิค มีแนวทางที่จะสรุปได้อยู่ สองถึงสาม เรื่อง หนึ่งในนั้นคือการให้โค้ชออสเข้ามาทำหน้าที่แบบเต็มตัวเลยหรือไม่ รวมไปถึงเฝิงคุณภรรยาโค้ชออสจะเข้ามาช่วยอะไรได้บ้าง หรือเราจะมีบุคลากรอื่นๆ ด้านไหนที่จะเข้ามาช่วยได้อีก คิดว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจน คุณสมบัติอยู่ที่การหารือกัน ต้องคุยกับประธานฝ่ายเทคนิค เราต้องดูหลายด้านว่าเราจะได้ประโยชน์มากน้อยขนาดไหน หรือว่าตัวโค้ชจะเป็นใคร โค้ชต่างชาติในที่นี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนในทวีปอื่นๆ อาจเป็นโค้ชในทวีปเอเชีย ซึ่งรู้จักอุปนิสัยใจคอคนไทย นักกีฬาไทย เพื่อปรับใช้ให้ตรงกับวัฒนธรรมของเราด้วย ซึ่งเราคงต้องมาพิจารณากัน ขอบคุณทุกความคิดเห็นของแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยที่ได้แสดงความคิดเห็นเข้ามาอย่างหลากหลาย เราก็จะนำข้อมูลมารวบรวมประกอบ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทีมของเราในทุกระยะ เพื่อให้ได้แนวทางที่ดีที่สุด นี่ก็เป็นข่าวล่าสุด เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้นักตบสาวไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ